ข่าวล่าสุด ปรับเบี้ยผู้พิการจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน กลุ่มไหนได้กลุ่มไหนไม่ได้มาฟังกันครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก่อนฟังข่าวสารและสาระนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวและสาระดีๆมาฝากนะครับ ไปฟังข่าวกันเลยนะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล เปิดเผยว่า ที่ประชุมได้อนุมัติเพิ่มเบี้ยผู้พิการจากปัจจุบัน แปดร้อย เพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน เพื่อให้สอดคล้องกับภาวะค่าครองชีพปัจจุบัน และแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของคนพิการ ทั้งนี้จากการสำรวจสถานะทางการเงินของผู้พิการ พบว่าส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบท และมีรายได้น้อยมาก เฉลี่ยเดือนละ สี่พันสามร้อยยี่สิบหก บาท ทำให้การปรับปรุงเบี้ยผู้พิการครั้งนี้จะตอบสนองความต้องการที่จำเป็น จะช่วยให้ผู้พิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ข้อมูลจากฐานทะเบียนกลางของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มีจำนวนคนพิการที่ทำบัตรผู้พิการ สองจุดศูนย์สอง ล้านคน หรือประมาณ สองล้านสองหมื่นคน ได้รับประโยชน์จากเงินที่เพิ่มขึ้น สำหรับการปรับปรุง ปรับเบี้ยผู้พิการเพิ่มขึ้นนี้ ทำให้ต้องขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมจำนวน สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ต่อปี โดยจะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ และผ่านคุณสมบัติการลงทะเบียน บัตรเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ขอย้ำนะครับ ผ่านคุณสมบัติการลงทะเบียนบัตรเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ โดยใช้เงินงบประมาณผ่านกองทุนประชารัฐสวัสดิการ เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้สังเกตนะครับ ที่ผู้พิการที่จะได้รับเงินเพิ่มเติมจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน นะครับ ต้องผ่านคุณสมบัติการลงทะเบียนบัตรเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ เห็นเพื่อนๆถามในเพจนะครับ ว่ามีแต่บัตรประจำตัวผู้พิการอย่างเดียวจะได้หรือไม่ แต่ข่าวล่าสุด ต้องผ่านคุณสมบัติการลงทะเบียน บัตรเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็น่าจะหมายถึงบัตรคนจนนะครับ แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตอนเงินเยียวยาโควิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ว่ามีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้ว ต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย แต่สรุปว่า ไม่ต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับกันนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตามและหาข่าวที่ชัวร์และแน่มาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับ ครับก่อนก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อข่าวสารดีๆจะได้รับทราบกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ